ก็เดินทางมาถึงภาคที่ 4 กันแล้วนะครับ กับหนังเกาหลีเกาใจหนึ่งเดียวนะครับที่ผมรัก และเทพบุตรหมัดหนักนะครับที่ผมชอบ รวมไปถึงตัวละครแย่งซีนขวัญใจประจำเรื่องนี้นะครับ ประจำแฟรนไชส์นี้ที่ไม่ว่าภาคไหนๆก็ขาดเขาไม่ได้ใน The Roundup Punishment บู๊ระห่ำล่าล้างนรก นรกลงทัณฑ์
ไอ้นรกพวกนั้นมันอยู่ที่ไหน นายหาตัวพวกแก๊งไอทีให้เจอฉันจะหาตัวไอ้คนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เอง ลุยชัวร์พวกมึงรู้เรื่องกันไหม ใครมีปืนให้กูยืมหน่อย กูจะไปเคลี้ยงหัวมัน
เราควรจัดการแม่งให้ช่ำ
ฉันจะซ้ำให้อีกเลย
เป็นหนังที่ทำรายได้ถล่มทลายนะครับ และสร้างออกมาปีต่อปี และในแต่ละภาคนะครับ ก็จะเล่าประเด็นอาชญากรรมที่แตกต่างกันไปในแต่ละภาค แค่สิ่งที่เหมือนกันในแต่ละภาคนะครับ และไม่แตกต่างออกไปเลยเนี่ยคือแอคชั่นนะครับที่ไร้ความแปลกใหม่ตามสูตรของเรื่องนี้นั่นเอง แต่ถามว่ามันยังอร่อยอยู่ไหมก็ อร่อยอยู่ครับ อร่อยเหมือนเดิมแค่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมชื่นชมคือประเด็นที่เขานำเสนอมาให้เราได้รับชมมากกว่านะครับ คือนำมาเสนอเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์นะครับ แน่นอนหนังยังคงสดุดีตำรวจต่างๆนะครับที่ ทำการจัดการคดีแบบนี้ไปด้วยนะครับ มันก็เหมือนทุกภาคเลยครับ แต่มันพิเศษตรงที่ประเด็นเว็บพนันออนไลน์ในเรื่องนี้เนี่ยมันถูกนำมาขยายและลงลึก ถึงระบบและกระบวนการของเว็บพนันนะครับของเว็บพวกนี้เนี่ยให้ดูน่าสนใจกว่าเดิม แถมเล่าออกมาดีนะครับ จนน่าชื่นชมตรงที่เขาศึกษามาดีนะครับ มาดีมากๆเลย และสิ่งที่นำเสนอมาเหมือนเขาอยู่ในวงในมาก่อนเลยครับ เราได้รู้หลายอย่างเลยว่าอะไรแบบเนี้ย มันเป็นธุรกิจที่แบบผูกขาดนะ เป็นแบบเป็นเจ้าเดียวกันไปเลยอะได้เห็นระบบกระบวนการวิธีการทำเว็บพนันออนไลน์นะครับ คือมันวงในอะลงลึกมากจริงๆครับ การเล่าเรื่องเขาก็ทำได้ดีมากครับ ไม่มีจุดไหนเลยที่น่าเบื่อ เนื้อเรื่องก็ย่อยง่ายครับ เหมือนภาคก่อนๆเลย เป็นแฟรนไชส์ที่ ผมก็ยังชอบอยู่อ่ะ ชอบมากๆอยู่อ่ะ ส่วนนักแสดงครับ ไม่ต้องพูดเยอะเลยครับ แสดงดีทุกคนเลยครับ ไม่มีใครให้ติเลยสักคน แถมภาคนี้ขอบ่นเลยครับว่าตัวร้ายหล่ออีกแล้ว คือมันหล่ออีกแล้วเหรอวะ อย่างนี้สาวๆก็กรี๊ดแย่เลยสิ ภาคที่แล้วก็ตัวร้ายก็หล่อนะครับ ภาคนี้ก็หล่อเหมือนกัน แต่อย่าเศร้าไปเลยครับหนุ่มๆ ภาคนี้เนี่ยได้คนสวยมาแจมด้วยนะ สวยแบบบัวตายควายล้มเลย ออร่ากระจายครับ สายตาคือละสายตาจากเธอไม่ได้เลย แต่อย่าเพิ่งพูดถึงครับไม่ต้องพูดถึงพวกเขาในเวลานี้เรามาพูดถึงบุคคลที่ต้องชื่นชมมากที่สุดก่อนมาดงซอกนะครับหรือดอนลีของพวกเรานั่นแหละ อย่างที่ผ่านๆมาครับผมก็จะพูดเหมือนเดิมเลย ในการรีวิวหนังแฟรนไชส์นี้เนี่ยว่าพวกเขาสามารถดึงศักยภาพนักแสดงอย่าง มาดงซอกมาใช้ได้มีแบบประสิทธิภาพมากๆออกแบบบทบาท character ได้เข้ากับตัวดอนลีสุดๆไปเลยแถมเป็นตัวละครที่ดันมีเสน่ห์มากด้วยครับทั้งความกวนตีน คำพูดขวานผ่าซากดูเหมือนมาเฟียมากกว่าตำรวจแต่จริงๆแล้วเนื้อแท้เขาเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจนะครับจิตใจดีมีเมตตากับคนดีๆแต่ไม่มีเมตตากับคนชั่วๆนะครับซึ่งดันเข้ากับตัวละครนักสืบมาซอกโดสุดๆไปเลยครับเลยไม่แปลกใจนะครับที่ไม่ว่าใครก็ตกหลุมรักตัวละครตัวนี้แล้วก็ยังคงประทับใจไม่หายแม้มันจะมีมิติที่น้อยและไม่ค่อยได้เห็นพัฒนาการอะไรมากนะครับแต่เชื่อเถอะครับไม่มีใครสนใจตรงนั้นหรอกครับเพราะว่าทุกโมเมนต์ที่มีตัวละครมาซอกโด มันคือความบันเทิงสะใจที่ยากจะหาได้ครับ
มองไม่เห็น งั้นไปจับผีกัน
คุยกันก่อนไหม
คุยทำไมให้เหม็นขี้ฟัน
ออเดอร์เข้า
ใครสั่งข้าวมากินตอนนี้วะ
และคนที่ขาดไม่ได้ในทุกภาคเลยครับตัวขโมยซีนและเป็นไม้เบื่อไม้เมากับนักสืบมา เรียกว่าไม้เบื่อไม้เมาก็ไม่ได้ครับเรียกว่าเบ้ดีกว่าคือตัวละครโอปป้านะครับหรือจังอี้ซูนะครับของนักแสดงพักจีวันนะครับ โคตรขโมยซีน แล้วก็โคตรฮานะครับในทุกโมเมนต์ที่มีเขานะคือโผล่มาในเรื่องเนี้ย โผล่มาทีไร ฮาตลอดมีเขาทีไรฮาตลอดเพราะว่าหนังจะหยอดมุกตลกนะครับมาให้ตลอดเลยที่มีเขาเล่นนะครับ เอาผมขำทุกภาคนะครับแค่ภาคเนี้ย มุกแม่งกวนประสาทฮากระจายกว่าทุกภาคเท่านั้นเอง เหมือนเขาจงใจใส่บท ส่งบทแบบเนี้ยให้พักเจียวันเล่นคู่กับมาดงซอกนะครับแล้วเคมีตบมุกโคตรเข้ากันเลยครับมีทั้งมุกที่ด้นสดแล้วก็จงใจเตรียมกันมาเล่นนะครับบอกเลยว่าแบบไหนก็ฮาทั้งหมดเลย มันเป็นเสน่ห์ที่ขาดไม่ได้ในหนังเรื่องนี้ครับ
เรื่องนี้เอง ลุยทัวร์พวกมึงรู้เรื่องกันไหม ใครมีปืนให้กูยืมหน่อยกูจะไปเขวี้ยงหัวมัน
เราควรจัดการแม่งให้ช้ำ
ฉันจะซ้ำให้อีกเลย
คือมันขาดไม่ได้ไปแล้วจริงๆมันมาเพื่อที่จะมาคอยตัดเลี่ยนนะครับความเข้มข้น ไม่ให้เข้มข้นจนเกินไปครับสำหรับตัวหนังเรื่องนี้ส่วนคิมมินแจและอีจีฮุนนะครับรวมไปถึงลีบอมซู ยังคงเป็นนักแสดงที่ support ตัวละครเอกและก็ตัวหนังเรื่องนี้ได้อย่างดีเช่นกันแล้วก็มาถึงสาวสวยที่ถูกใส่เข้ามาในภาคนี้นะครับอีจูบิน สวยสะกดทุกสายตา และบทที่ได้ก็ดีด้วยครับ ส่วนตัวร้ายสุดหล่อในภาคนี้เหรอครับ คิมมูยอน รับบทแบ็คชางกินะครับ แสดงได้ดีมาก แต่รู้สึกว่าบทที่ได้แล้วก็ character เนี่ยดูจะไม่ต่างจากตัวร้ายภาคที่แล้วเท่าไหร่นะครับ ให้อารมณ์เดิมๆไร้มิติดูแห้งๆ ไม่น่าจดจำไม่ต่างอะไรจาก อีดองฮวีเลยครับ คือบทบางมากเบาโหวงเลยไม่ต่างกันเลยครับ ทั้งที่ทั้งคู่เนี่ยแสดงดีนะ ยังดีครับที่มันสนุกขึ้นตรงที่ซีนแอคชั่นเนี่ยแหละที่โคตรจะเดือดโคตรจะมันนะ สะใจคนดูเนี่ยแหละครับ ความรุนแรงจัดเต็มไม่มีกัก เสียงหมัดสะใจเบสหนักแน่นเร้าอารมณ์อย่างดีนะครับ ตอนตัวร้ายโดนหมัดนักสืบมาซอกโดนี่เจ็บแทนจุกแทนตลอดเลยครับ แถมภาคนี้เนี่ยเราเดาอารมณ์ตัวร้ายยากด้วยทำให้ภาคนี้เนี่ยมาซอกโดเนี่ยบู๊ได้ลำบาก มีช่วงเวลาที่ตัวละครเครียดหนักมาก แถมภาคนี้เนี่ยมาซอกโดตำรวจน้ำดีหมัดหนักคนนี้เนี่ยเจ็บหนักอีกครับ หนักกว่าภาคที่แล้วด้วย ทำให้คนดูรู้สึกเลยว่าตัวละครพี่หมีเองก็เจ็บเป็นนะครับ โดนต้อนเป็นเหมือนกัน เลยสนุกไปกับซีน ต่างๆ โมเมนต์ต่างๆนะครับที่หนังเสิร์ฟมาให้ตลอดเวลา ส่วนทีมพากย์ไทยครับแน่นอนแฟรนไชส์นี้ต้องพันธมิตรเท่านั้น พากย์ดีไม่มีผิดหวังเลยสักนิดครับ ส่วนใครจะไปดูแนะนำพากย์ไทยนะครับผมสนุกแน่นอน ดูเพลินๆสบายๆนะครับ รับประกันความสนุกกับหนังเกาหลีเกาใจเรื่องนี้ ส่วนหนังเรื่องนี้เหรอครับ FAD ตำรวจสายสืบแห่งความมืดเต็ม10ไปเลยนะครับ โคตรฮานะครับขำหนักมากกับซีนนี้นะครับ แถมโมเมนต์นี่แม่งฮายันหยดสุดท้ายเลยจริงๆ ภาคถัดไปก็ต้องมีพักจีฮวันจริงๆเลยครับ เคมีเข้ากับดอนลีสุดๆไปเลย ส่วนคะแนนภาคนี้เหรอครับ ขอให้เยอะกว่าทุกภาคแล้วกัน เพราะว่าทุกจังหวะเนี่ยของหนังเรื่องนี้เนี่ยโดนใจผมมากครับ 8 เต็ม 10 ไปเลยครับ ส่วนใครฟังมาถึงจุดนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ผมก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพูดลิ้นพันหรือพูดดีขัดหรือพูดคำผิดหรือ รากเสียงยาวเกินไปหรือพูดซ้ำนะครับ ก็ขออภัยไว้ด้วยเนื่องจากว่าสมองเริ่มไม่แล่นแล้วผมอัดตอนตี 2ตี 3นะครับ คือง่วงนอนมาก สมองมันเลยไม่ค่อยแล่นนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่ยังจำ เรื่องราวอัพนะครับ เรื่องที่ดูได้ไม่งั้นนี่แย่เลยนะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับผม Adios ครับ
ให้เจอฉันจะหาตัวคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เอง ลุยทัวร์พวกมึงรู้เรื่องกันไหม ใครมีปืนให้กูยืมหน่อย กูจะไปเคลี้ยงหัวมัน
เราควรจัดการแม่งให้ช้ำ
ฉันจะซ้ำให้อีกเลย
ฉันสัญญาว่าจะยำมันให้แหลกบูระห่ำล่าล้างนรก นรกลงทัณฑ์
เปิดปากพูด
มึงดูหอแต๋วแตกมาเหรอ 30 พฤษภาคมนี้ มันระดับเบิ่มๆในโรงภาพยนตร์